นี่นี่ก็คงเจกทวีก็เรียว่าเจกทวีตรังแจถทวีตรังละอมื่นหมืนี่มื่สิบสิบสิบบาทสิบบาทกี่เทีนที่ประจำนะลูกผู้สวมหน่สิบ่สิบบาทสิบาทหนึ่งมเขียนว่าอย่างนี้เลยเจกทวีตรังเจทวีตรังรู้จัก รักษาแบบว่ายังง mm. in so 네ี้นะสักสักไทยคุณจักรักษาสักเรื่องอะไรเจ็ดทุเรืองสรงสื่อสัตว์สุดจริตอย่างนี้มั้งที่พูดภาษาไทยกอ๋อสวยงามก็เก็บไว้อย่างนี้แหละเยอะแยะตรงโคปีเยอะแยะแต่เอามาตัวเอาแค่นี้แหละที่มรูลบุญโคให้มานี่ยว่าแต่อะไรทุกอย่างทุ่งยางก็อยู่กับหลวงพ่อพุทธละทุกงยาง ทุ่งเงินทุ่งทองทุกวันนี้ลุงพกวกพุทธก็อยู่ได้ก็ก็เพราะผมอยู่เอาลุงพุ